แล้วสบายดีสบายดีเมื่อสุขครูสุกคนที่เข้ามาชมแต่ก็บสบายดีผูดติดติดตามนะครับชมคลิปนี้เฮาก็ได้ลงมาเห็นงานกปร่งมาหอดตลาดตลาด กำลังเปิดตอนนึงคนเงยยังมาเวลาเลยรถยังไม่ทันเขา้า